นี่ครับ เมื่อเราแช่ไว้ 5 นาทีนะครับ ก็หมูเราครับก็นิ่มแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ที่เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็เป็นวิธีการละลายน้ำแข็งออกจากเนื้อหมูเรานะครับ ง่ายๆนะครับ โดยใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะครับ ไปรับชมวิธีกันเลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับสำหรับหมูนะครับ หรือเนื้อเราครับเมื่อแช่ช่องฟิตหรือช่องน้ำแข็งนะครับเขาแช่ไว้นานแล้วนะครับ ก็จะทำให้เนื้อเรานะครับ เป็นน้ำแข็งนะครับ วันนี้เรามาละลายกันง่าย ๆนะครับ ก็คือนี่เลยครับ ใช้สิ่งนี้นะครับก็คือเกลือนะครับ เกลือป่นนะครับ หรือจะเป็นเกลือเม็ดนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ก็ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็นำเนื้อหมูหรือไก่นะครับ เอาไปแช่ไว้นะครับ ในน้ำนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ เราก็จะละลายน้ำแข็งแบบรวดเร็วนะครับ แล้วก็รสชาติของหมูเนื้อไก่แล้วครับ ก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ก็บางท่านก็อาจจะแกะถุงออกแล้วไปแช่น้ำโดยตรงนะครับ หรือเอาไปเวฟนะครับทำให้รสชาตินะครับ เปลี่ยนไปนะครับ ก็เกลือนะครับก็มีประสิทธิภาพดึงดูดน้ำแข็งนะครับ ออกมาเข้ามาหาน้ำนะครับ แล้วก็จะมีหม้อสแตนเลสนะครับ ก็จะดึงความเย็นเข้ามาที่หม้ออีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้เนื้อเราละลายไวนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อหลายๆท่านนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับ